นายอำเภอกับหัวหน้าท่านสาธารณสุขอำเภอหัวหน้าส่วนปลัด
เฮาเคยมาเยี่ยมกันเหรอตัว
ฉีดวัคซีน
เออมาฉีดวัคซีนได้ไง
ซีโนฟาร์ม
ยายอีหยังนะ
ยายชม
เออยายชุ่มแหม
ได้กี่เข็มแล้วยายจักเข็มแล้ว สามแล้ว เอาสี่บ่
วันนี้จะมานำเสนอเคสของคุณยายชมดำดินค่ะ อายุ 87 ปี อยู่บ้านเลขที่ 18 หมู่ 3 ค่ะ บ้านหนองออ ก็คือจะมีโรคประจำตัวความดันโลหิตสูงค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทานยามาเดือนหนึ่งแล้ว เพราะว่าล่าสุดไปตรวจความดันต่ำคุณหมอก็เลยไม่ให้ทานยาค่ะ ก็จะมีโรคคือเลือดจาง ก็ทานยาบำรุงเลือดนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะมีปัญหาคือสายตาจะมองไม่เห็นทั้งสองข้างเลยเพิ่งเป็นช่วงปีนี้ค่ะ ก็อาศัยอยู่กับลูกสาว
ล่าสุดก็คือติดเชื้อที่ คุณหมอว่าติดเชื้อเนาะ
ค่ะ คุณหมอติดเชื้อ
ค่ะ ทีนี้ก็เพิ่งออนยาเพิ่งใส่ยาฆ่าเชื้อเซฟไตค่ะเป็นยาฆ่าเชื้อ
10 วัน
10 วันเพิ่งเสร็จเมื่อวันที่15ค่ะคุณยายก็ยังมีอาการปวดท้องบ้างมีในอ่อนเพลียค่ะหลังจากที่ใส่ยาฆ่าเชื้อต้องนอนโรงพยาบาล2 วันค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควร
ไม่แข็งแรง
ยังกินข้าวยังไม่ค่อยได้เหลืออาหารค่ะ
ยายชม ว่าคือกัน
นายเสถียร บอยค่ะ พูดไม่ออกค่ะ น็อก ตอนที่มีอาการแรกก็ติดเตียงเลยค่ะ พอดีภรรยาเป็นอสมด้วยค่ะ เป็นผู้ดูแล ทีแรกก็รักษาที่
ถึงบ่เป็น อสม. ก็ต้องดูแลเลย
ค่ะ ที่ราชวิถีก็ย้ายมารักษา ตอนนี้ก็ดีขึ้น
นี่ก็เป็นโครงการปั่นปันสุขนะครับ เรามาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุครับ แล้วก็ผู้ยากไร้วันนี้เราเยี่ยมสี่รายนะครับ สี่รายก็เรามีวัตถุประสงค์หลักก็คือมาให้ขวัญกำลังใจกับผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจ CG ผู้ที่ดูแลด้วยครับ ในพื้นที่ก็ด้วยการบูรณาการกับทุกภาคส่วนนะครับ ภาคเอกชน ภาคท้องถิ่นนะครับ เราก็ได้มาช่วยกัน แล้วก็เป็นสะพานบุญที่เอาความช่วยเหลือความเมตตาจากพี่น้องที่ได้ร่วมกันบริจาคกับกองทุนพชอ มายังผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุของเรานะครับ นอกจากนั้นเราก็มารณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเข็มที่ 3 ให้กับผู้ป่วยเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ก็อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เรามาปันความสุขให้กับผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่มีโอกาสน้อยกว่าเรา อาจจะเจียดคนละเล็กละน้อยนะครับ มาเติมรอยยิ้ม มาปันสุขให้กับทุกๆท่าน ก็ขอเรียนเชิญท่านได้บริจาคได้ที่กองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ อำเภอพยุห์นะครับผม
ก็คือเป็นหลอดเลือดสมอง ทีนี้ประสานโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็ให้เจาะพวกเลือดไปดูอิเล็กโทรไลต์ไปดู
สวัสดีครับ ผมประวิตร รัตวานะครับ นายอำเภอพยุห์ ซึ่งการดำเนินการของเราในวันนี้ก็เป็นการต่อยอดจากหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา ซึ่งจุดประกายเริ่มต้นครับก็มาจากแนวคิดของท่านผู้ว่า ท่านวัฒนา พุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ท่านได้ มีวาระในการดำเนินการจังหวัดที่ดูแลกันนั้นก็คือ 10 วาระของจังหวัดหนึ่งในนั้นก็คือคนศรีสะเกษไม่ทิ้งกัน โดยแนวคิดท่านผู้ว่านั้นทุกวันอังคารจะทำบุญตักบาตรที่เกาะกลางน้ำแล้วก็นำสิ่งของที่ได้จากการทำบุญตักบาตรมาดูแลพี่น้องประชาชนผู้ด้อยโอกาส นั้นในส่วนของอำเภอพยุห์ของเราก็ต่อยอดจากโครงการท่านผู้ว่า โดยมีแกนนำคือคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอหรือพชอนะครับ ซึ่งมีท่านสาธารณสุขอำเภอเป็นเลขารวมทั้งทุกภาคส่วนในพื้นที่ ก็เช่นเดียวกันกับในระดับจังหวัด คือเราจะทำบุญตักบาตรทุกวันอังคาร โดยหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปทุกๆ วัดในแต่ละตำบล จากนั้นก็ขอบริจาคสิ่งของจากพระคุณเจ้าจากการบิณฑบาตแล้วมาจัดเป็นชุดของขวัญเป็นถุงยังชีพเพื่อดูแลผู้ป่วยติดเตียงผู้ด้อยโอกาส โดยนำทีมขบวนปั่นจักรยานไปยังท้องที่ต่างๆ โดยการคัดเลือก ของผอ.รพ.สต.และผู้ ที่ดูแลผู้ป่วยเพื่อไปเยี่ยมในแต่ละครั้งในแต่ละวันพุธอย่างน้อยก็4รายขึ้นไป และนอกจากสิ่งของที่มาดูแลกันจากการทำบุญตักบาตรในโครงการคนพยุห์ไม่ทิ้งกันนั้น ทางพชอ.ก็ยังมีกองทุนของพชอ.อีกส่วนหนึ่งมาดูแลผู้ป่วยนะครับ ก็จากที่ประชุมอนุมัติรายละ 1,000 บาท เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ได้จุนเจือ เป็นค่าครองชีพสำหรับผู้ดูแลผู้ป่วยด้วยอีกส่วนหนึ่งครับ